เรียบร้อยครับอีกหนึ่งหางครับอีกหนึ่งหาง อีกหนึ่งหางครับอีกหนึ่งหางครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับ ใส่งามครับใส่งาม อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่พี่น้องโอ้ ใส่เงี้ยอีกแล้วครับใส่เงี้ยอีกแล้ว ใส่เงี้ยอีกแล้วครับใส่เงี้ยอีกแล้ว ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็ ทีมงานผู้บ่าวสายลาที่พามา ใส่เบ็ดปลาคอพี่น้องมื้อนี้ หมายทำเลก็น้องปลาไหลครับ หมายลับหมายลับ เดี๋ยวมื้อแรงต้องติดตามครับว่าสิได้บ่ได้ตอนนี้ไปหาใส่ก่อนพี่น้อง นี่นะครับปลา ทำเลครับทำเลหมองใส่ ประมาณนี้นะครับ เสียบเลยเสียบเลยเฮ้าเสียบไปได้พี่ละ
โอ้ยลืมมีด
เนี่ยลืมหอดมีดพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องเนี่ย เมี่ยงกิเลสครับ กิเลส นี่ครับไม้ เบิ่งครับทีมงานใส่ โอ้มันบ่กินเด้ <laughs> นี่ มันขึ้นกอหญ้าแล้วครับนี่ โอ้มันได้นั่นโพดนี่ มันตายไว้ มันตายได้นี่ขันกอดากมันจังซี่
ก้อนมันสิตายนะ ก้อนมันสิตายนะมันสิหลอนก้อน
กอไอ้ ห่วงข้อมันไหม
ฮะ
ขอห่วงข้อมันไหม
กองห่วงข้อมันไอ้นี่ตอนมันส่วนมากมันตายตัวมันจมตัว
นี่ครับทีมงาน
ครับทีมงาน
กอแล้วครับ
มีดนี่ซื้อมาเด้อครับแต่ว่าเป็นมีดโบแมนมีดขอเด้อครับ
โอ้มีดซื้อนะครับบ่แม่นมีดขอ
ครับ
ซื้อ
มีดซื้อครับโบแมนมีดขอครับ
โอ้ทางนี้เฮาพี่พอแล้วสุดแล้วนี่
ใช่ใช่
ออกใช่พี่เฮาหวนขึ้นหวนขึ้น นี่ครับพี่น้องเบิ่งปลาครับมาใส่ปลาคอบ่นี่ มาหาแนวอยู่แนวกินแบบบ้านๆนะครับ ใส่บ่ซ่อง ใส่ก็เอา
ปลาคอน้อย
ปลาคอน้อยปลาคอน้อยใส่ทีดีกว่า ลงไหนลงมา
จะได้ นี่ใส่เออใส่นั่นแหละนี่ใส่ มันเขาไม่กินก็แหละ
กินเกา นี่เราใส่โล่ที่อยู่นี่ละ
ควรใส่โล่อยู่ ใส่โล่
เอามาตาปวด
แม่นเขาก็บ่ได้
เตรียมเนาะ
มา บ่ได้เตรียมว่า อันนี้แค่เปิดไม้
เปิดไม้เปิดไม้
มันสีมีมือมานั่นอยู่
ติดแล้ว
โอ้นั่นอันนั้นทีแล้วแล้ว
โอ้เอา
ไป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 ไทยผู้เดียว
เอาพี่น้องโอ้เพิ่นบอกว่าติดแล้วท่านว่า เอา ไปครับพี่น้อง โอ้ยหมานแล้วครับหมานแล้ว โอ้ พี่ตม โอ้หมานแล้วครับหมานแล้ว เฮ้ยครับเฮ้ย โอ้ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อยหมานแล้วครับหมานแล้ว นี่ครับผลงาน คอน้อยพี่น้อง หนึ่งเตียมครับหนึ่งเตียม
หลุดมั่งอันนั้นก็ดึง
หนึ่งเตียมแล้วครับหนึ่งเตียมแล้ว หนึ่งแก้มครับ เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดี หนึ่งแต้ม เอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวทาหมูกัน ได้แล้วครับได้แล้ว หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวย่างไป เอาเบ็ดไปปักอีกก่อนครับ ในแนวกินแรงแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินเดี๋ยวต้มปลา สู้พี่น้องกินครับวันนี้ เดี๋ยวต้มปลาสู้พี่น้องกิน หมานแล้วครับ หนึ่งแต้มแล้วเดี๋ยวไปต้มใส่ปลานิ่น เดี๋ยวต้มใส่ปลานิ่นครับวันนี้ โอ้หลังนี้เงียบหมดแล้วครับหลังนี้โอ้ พลาดเลยครับพี่น้อง โอ้ขวาเก็ตไว้ได้อยู่ บ่เข้าว่าหลังนี้ โอ้บ่เข้าพี่น้อง เห็นแตะเกียด เดี๋ยวยามกลับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิหมานบ่มื้อนี้ มันหันไส้มากก็ได้แล้วครับตัวนึง เดี๋ยวรอยามกลับ ซ้ำด้ามมีดละ นี่ ทีมงานครับ หายไหม เฮ็ดหลักไม้เข้าไปเนี่ย
มีขั้นที่บ่มีเบ็ดอยู่ตัวเดี๋ยว
คอยบ่ได้ออกมา
ละว่างจำได้อยู่
เนาะ
นะ
ติดป้ายพร้อมด้วยครับ ที่นี่ไม่มีเบ็ด
นี่นะครับทีมงาน
เปิดไม้ไหม
ผู้บ่าวสายล่าครับ นี่ตัวผู้บ่าว ทีมงานผู้บ่าวครับหากินหมันมือนี่ เนี่ยลังหนึ่งกับ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งหางครับอีกหนึ่งหาง อีกหนึ่งหางครับอีกหนึ่งหางครับหนึ่งเฮ้ยหลังเก้าอีกแล้ว หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับ ใส่งามครับใส่งาม เอาเจอแล้วครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยครับ เบิ้งครับเบิ้งไส้ครับเบิ้งไส้ โอ้ใส่ใหญ่ครับ ใส่ถุงเขียวเรียบร้อยครับ เอา
ใส่สวย เอาคือว่าโปด
ข้ากล้องอยู่ เอา น้ำคือกันได้เทิงบน คนเลยตุ้ยปั๊บ
หนึ่งแต้ม
ครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม มึงรวดครับนี่นายพัน นี่ครับ เงี้ยกิเลสครับเงี้ยกิเลสน้องปลาไหลซิตี้ ปล่อยมันลอยรถ เอื้อให้มันลมลงมา อันนี้ไทยครับอันนี้ไทย ยังอยู่วะครับยังอยู่วะ
บ่น่าจะอยู่
โอ้น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่ อยู่บอลรุ่นครับรุ่น รุ่น
เงียบ บ่อยู่
โอ้ยบ่อยู่ครับ บ่หยามุนเลยครับโอ้ ขอหยามุนเลยพี่น้อง โอ้ผาดครับ ผาดผาดผาด มึงทำเรียใส่เบ็ดปลาคอครับมื้อนี้ นี่ครับใส่เงี้ย กิเลสครับ ไปเฮากลับ ยามกลับไปอีกรอบนึง นี่ครับเบิ่งพ่อครัวเฮ็ดแนวกินครับ ปลานิ่นครับปลานิ่นต้มปลานิ่นมื้อนี้ต้มบ่เฮามื้อนี้
ต้มต้มต้ม
ต้มปลานิ่นบ่
แบบนี้
กระสังขาดดากพี่น้อง กระสังโอ้ยกระสังขาดดากควายปลาคอเดี๋ยวตัวเดียวอ้อยต่อยพี่น้อง แต่ว่า3ตัวเดี๋ยวตัวเดียวพี่น้องโอ
ที่มันออกแล้ว
้
ว่ามันออกอีกแล้ว
นี่แหละพี่น้องตัวเลีย
ลวกเส้สุด
โอ้ เบิ่งดูพี่น้องตัวเลีย เหลือตัวเดียวโอ้ เอาขั้วเลยขั้วเลย มาครับ ขาหมู แนวกินแรงครับ ต้มปลานิ่นครับ ต้มปลาคอครับใส่กันมื้อนี้
เอาน้ำมันนี่ด้วยล่ะ <laughs> น้ำน้องนี่แหละ
บอกพี่น้อง
ใส่เครื่องใส่หยังโอ้ยแซ่บเสย
พอคั่วครับพอคั่ว เดี๋ยวจักหน่อย
เมื่อน่ะ
พากัน
ซับเล่นมาลุงเช่น
เออ
สับรด
ใช่ไหม โอ้อ่องอยู่เว้ย เอาเลยเฮ็ดโคลอโคเลอยู่ รับตัวนี้น้ำเนี่ย
ไม่ต้องเอาออกหรอก
เอา
ใส่รวด
บ่ออกเนาะ
บ่ ใส่ไม่ต้องเอาออก เก็บไปนี่เลยเฮา
ขาหัวพวกขาดตัวนั้น
บ่เดี๋ยวมันก็ขัดต้มเข้าไปซักหน้าซักหลังก็ขัด
บ่ใครข้าอยากพาหัวมา
โอ้มันให้มันญาติกันรวดไป ไม่ได้กินกับมันโชคดีไปหัว มึงพอคั่วรวดครับ พอคั่วบรรยากาศครับต้มปลา อันนี้เอาออกอยู่นี่ขี่ว่าเอา
จากแล้วมันพูดมาขี่เนาะ
บรรยากาศครับ กล้องข่อยก็ยุ่งเทิงกับมีเด้ยี่เซียน กล้องน้อยข่อยอ่ะ บรรยากาศครับนี่แหละเฮ็ดให้กินทางน้องเลยมื้อนี้ นี่นะครับ ต้มปลา
นั่งยอง
เลี้ยงไว้เนี่ยไว้ดอกว่าจะเอาบีดไว้ นี่แหละครับ ต้มปลานิ่น เนาะ นี่หน่อยปลานิ่นใหญ่ กินข้าวแรงทงครับมื้อแรงปลา นั่งเนี่ยใส่มัน ยิ่งเป็น นี่ครับผลงานต้มปลานิ่นครับวันนี้ ทีมงานผู้บ่าวสายละ และว่าแต่จะบ่ายมันต้มปลาครับ เดี๋ยวปลาดูไว้ท่านหนึ่งครับวันนี้ต้มปลานิ่นครับวันนี้ เป็นแนวกินแรงครับพี่น้อง
เจ้า ซ่องบินนะเขาจะบอก
บ่บินหรอกมาครับวันนี้กินข้าวแรงครับ
มันเคยบินหรอมันมี10คนเบิ่ง
กินข้าวครับกินข้าวครับ
คนน่ะโอ้กินข้าว
ได้100 คนแล้ววันนี้ฉลองอะ
มันนี่ก็จะได้11 12เนี่ย
มาครับกินข้าววันนี้ อันนี้ต้มปลาครับใส่หนึ่งปลา
บ่สุกอยู่
โอ้ยหนึ่งปลายังไม่ทันสุกพี่น้อง
รอบดึก
รอบเลือกว่าสันว่า
บ่ใส่ทานเนาะ